ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานเรียงหินเทานะครับ ที่นครนายกนะครับ สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะครับ นครนายกนะครับ ก็พามาอัปเดตหน้างานในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง หกเก้า นะครับ ครับวันนี้ก็เข้าตรวจหน้างานนะครับ เพื่อดูความเรียบร้อยนะครับ การติดตั้งงานเรียงหินเทานะครับ ครับก็ดูลูกน้องทีมงานนะครับทำงานนะครับ เพื่อเตรียมส่งมอบงานนะครับ อาคารจอดรถที่หนึ่งนะครับ ก็น่าอีกประมาณสามวันนะครับ ก็น่าจะจบทั้งหมดนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ กับงานเรียงหินเทาแปะผนังนะครับ ที่ความหนาหกเซนนะครับ ก็จะเน้นเรื่องความสวยงามเป็นหลักนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงนะครับ ที่สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นะครับ นครนายกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ ที่ทีมงานช่างนุพัทยาได้ติดตั้งนะครับ งานเรียงหินเทาสวยๆนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็จะพามาอัปเดตนะครับ ชมหน้างานนะครับ แทบทุกวันนะครับ ที่หน้างานสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นครนายกนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรงความสวยงามนะครับ ต้องเต็มร้อยนะครับ ลูกค้าต้องได้ของดีนะครับครับก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับงานเลี้ยงหินเทาสวยๆนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็เป็นผู้ติดตั้งนะครับ หินเทาสวยๆนะครับ